รายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ติดตามกันให้ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับขอเชิญนะครับขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Money Plus ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับสิทธิพิเศษมากมายอาทิส่วนลดพิเศษสำหรับงานสัมมนาแบบ Exclusive ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกแบบ Normal และส่วนลด ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกแบบ วี ไอ พี นะครับพร้อมรับข่าวสารด้านการลงทุนสรุปหุ้นเด่นพร้อมราคาเป้าหมายราคาเข้าซื้อและจุด Stop Loss พิเศษกว่าเฉพาะสมาชิก วี ไอ พี ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาครบรอบหนึ่งทศวรรษของรายการ Money Shot ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฟรี และรับไปเลย Gift Voucher ที่พักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำนวนหนึ่งรางวัลมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้และสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Money Plus สมัครเลยทาง ไลน์ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า แล้วก็เรียนเชิญในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากทางรายการนะครับตอนเช้าๆ Facebook Live ของ Money Plus Special มาเมื่อไหร่จะได้ติดตามกันนะครับติดตามมาได้ทุกเช้า Money Plus Special ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปเรียนเชิญในการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับแผนการดำเนินงานปีนี้ปี หกสอง ของบลจ.กสิกรไทยนะครับบลจ.กสิกรไทยเปิดแผนดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มุ่งเน้นพัฒนาช่องทางลงทุนดิจิทัลผ่านแอป เค มาย Funds และ เค มาย พี วี ดี รุกขยายฐานลูกค้าใหม่และรักษาฐานลูกค้าเดิมเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจตั้งเป้าหมายยอดผู้ลงทุนผ่านดิจิทัลปีนี้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งแนะนำกลยุทธ์การลงทุนแบบ โฟร์ ดี ให้กับลูกค้าสู้เศรษฐกิจโลกผันผวนในปีนี้ โดยคุณวศินทร์ วณิชวรนันท์ประธานกรรมการบริหาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดหรือบลจ.กสิกรไทย เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานของบริษัทในปีนี้ บริษัทยังคงตั้งเป้าหมายของการเป็นผู้นำในธุรกิจกองทุน ด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์กองทุน โดยเฉพาะการพัฒนาคุณสมบัติใหม่ๆ ของแอปพลิเคชัน เค มาย Funds และ เค มาย พี วี ดี โดยเป้าหมายในปีนี้ บลจ.กสิกรไทย ตั้งเป้าหมายฐานลูกค้าที่ใช้บริการผ่านช่องทางดิจิทัล เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือตั้งเป้าตัวเลข ณ สิ้นปีนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ราย จากจำนวนลูกค้ากองทุนรวมทั้งหมด ในช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับ ไปติดตามดูแนวโน้มตลาดไปดูกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่น จากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย ผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย คุณธีรดาชาญยิ่งยง ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณธีรดาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนวรับสำคัญวันนี้ หนึ่งหกสี่ห้า จะรับอยู่ได้ทั้งวันไหมครับเนี่ยครับคุณธีรดา
ก็กำลังลุ้นอยู่นะคะ เมื่อเช้าแล้วก็ลงมาแตะนิดหน่อย
แต่แล้วเด้ง
แล้วก็เด้งขึ้นมานะคะก็ยังพอมีหวัง
อ่า ครับ
คือวันนี้เนี่ยตลาดดูค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะสังเกตจาก
ครับ
Volume เลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าหยุดเที่ยวตรุษจีนกันหมดนะคะ
ครับ เป็นปกติในช่วงตรุษจีนมันจะต้องเงียบๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Volume เนี่ยจะค่อนข้างเงียบ แต่ว่าตลาดจะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกปีเลย
ครับ Volume บางแต่ว่าความผันผวนสูงนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปให้กรอบการเคลื่อนไหววันนี้ไว้สักแค่ไหนครับเนี่ย
แนวรับก็คือ หนึ่งหกสี่ห้า นะคะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่
ครับ
เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ค่ะ
รับ หนึ่งหกสี่ห้า ต้านก็คือ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าหลุด หนึ่งหกสี่ห้า วันนี้ท้ายๆเกิดรับไม่อยู่เนี่ย รับต่อไปจะลึกไหมครับ
เรายังให้ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ถ้าหลุดก็หลุดไม่แยะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าหลุดไปก็จะเจอรับไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ส่วนต้านด้านบนก็ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ ถ้าไปดูปัจจัยภายนอกเรื่องเวเนซุเอลาเนี่ยจะส่งผลแค่ไหนต่อทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกหรือขานรับไปเยอะแล้วครับเนี่ย
ค่ะ เรามองว่าขานรับไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่เริ่มมีเรื่องความขัดแย้งกันเกิดขึ้น สหรัฐเข้าไปแทรกแซง แล้วก็สุดท้ายมองเรื่องของการแซงชั่นนะคะ ของตัวสหรัฐนะคะ
อืม
ก็
ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยมีช่วงของการดีดตัวขึ้นมาเพื่อตอบรับความกังวลตรงนี้ไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะให้น้ำหนักน้อยหน่อยนะครับ แล้วปัจจัยภายนอกที่ยังคงกดดันอยู่น่าจะเป็น trade war รอท่านประธานาธิบดีทรัมป์กับท่านประธานาธิบดีสีคุยกันใช่ไหมครับคุณธีรดา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยังมีความคาดการณ์นะคะ ว่าจะต้องเจอกันสักครั้งหนึ่งก่อน deadline นะคะ ที่ตั้งไว้วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ
ครับ
ถ้าเจอกันครั้งนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเจอกันที่เวียดนาม
ครับ
สัก ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้ก็ใกล้ deadline มากเลยทีเดียว คือถ้าคุยกันแล้วไม่ได้มีข้อสรุปอะไรดูเป็นรูปธรรมหรือเป็นในเชิงบวกเนี่ยก็คิดว่าคนจะกังวลกันเยอะเลยเพราะ
ครับ
deadline ถูกกำหนดไว้แล้ววันที่หนึ่งมีนานะคะว่าจะขึ้นภาษีรอบใหม่
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นไปลุ้นเรื่องของ trade war การเจรจาระหว่างผู้นำสหรัฐกับจีนปลายเดือนนี้ที่เวียดนามนะครับ
ค่ะ
ส่วนระหว่างนี้เรื่อง Brexit ยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่เป็นระยะระยะอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนจับตามองล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่มี deadline กำหนดเอาไว้อะนะคะเพราะว่า
ครับ
Brexit ก็เหมือนกันนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยจะออกไปในหน้าตาแบบไหนเนี่ยนักลงทุนค่อนข้างมีความกังวลแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีท่าทีเรื่องของการเปิดเจรจาให้อีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่
ครับ ครับ อ่า นี่เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยภายในหลายต่อหลายเรื่องแต่ขอเริ่มต้นจากเรื่องการเมืองหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ว่าตลาดหุ้นให้ความสนใจการเมืองช่วงใกล้เลือกตั้งกันแค่ไหนครับเนี่ย
ค่ะเป็น factor หนึ่งที่เข้ามาเป็น key หลัก
อืม
อย่างน้อยอีกใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะคะ เพราะว่าเป็น
ครับ
factor ที่ทุกคนรอคอยมานานนะคะแล้วก็ความคึกคักเนี่ยจะมีมากขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไปนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานและที่มีเรื่องของการลงสมัครของสสนะคะ
ครับ
แบบแบ่งเขตนะคะ แล้วก็บัญชีรายชื่อทยอยส่งเข้ามา
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงรายชื่อของนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการหาเสียงและคุยกันเรื่องของนโยบาย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมีอิทธิพลของการคาดการณ์
อืม
เพราะนักลงทุนเนี่ยชอบคาดการณ์ตอนนี้คะแนนใครนำอยู่ตอนนี้แล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตาของรัฐบาลในช่วงหลังการเลือกตั้ง
ครับ อ่า ครับ นอกจากจะมีผลเชิง sentiment แล้วเนี่ย ความคึกคักต่างๆแล้ว การมองไปยังหุ้นกลุ่มต่างๆ ว่าใครน่าจะได้รับอานิสงส์มาก ใครน่าจะได้รับอานิสงส์น้อยหรือเบาๆ จากการขับเคลื่อนหลังเลือกตั้งก็มีมองๆกันไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า นะครับ เห็นว่ากลุ่มค้าปลีกยังไงยังไงก็มาแหละครับ
ใช่ค่ะยังมองในมุมที่บวกว่าอย่างน้อยเนี่ยในช่วงของกิจกรรมการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีการกระตุ้นเรื่องของ spending ค่อนข้างเยอะเพราะมีการจับจ่ายกันเยอะนะคะงบประมาณต่างๆเนี่ยทยอยออกมากันเยอะนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เรื่องของค้าปลีกเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็กลุ่มรับเหมาด้วยที่ทุกคนคาดการณ์ในเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ไม่ว่าใครจะชนะตรงนี้ยังคงต้องดำเนินการต่อสำหรับตัวนโยบายหลักนะคะก็คิดว่าน่าจะมีการเก็งกำไรกันพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับเอ๊ะ กลุ่มรับเหมาเนี่ยมันจะมาแต่มาช้ากว่ากลุ่มอื่นหน่อยหรือเปล่าครับเนี่ย
อาจจะมาเป็นช่วงๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่ระหว่างการเลือกตั้งแล้วยังไม่ได้มีการอนุมัติ
ครับ อ่า
โครงการอะไรใหม่ก็อาจจะส่างซากันไป แต่พอหลังจากได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วเนี่ยพร้อมเดินหน้าบริหารประเทศนะคะ
ครับ
นโยบายถ้ายังเป็นไปตามเดิมไม่ได้มีความดีเลย์มากเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะมาสร้างความคึกคักได้ต่อเนื่อง
อืม ครับนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยภายในเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเมืองบ้านเรานั่นเองในระหว่างช่วงเลือกตั้งนะครับนะฮะ
ค่ะ
ถัดจากเรื่องการเมืองแล้วเรื่องการคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสสี่ทับหกหนึ่งของตัวที่เหลือที่เตรียมคลอดออกมาเนี่ย อันเนี้ยยังคงเป็นธีมที่เล่นได้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คาดการณ์กันไว้ยังไงบ้างครับ ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปที่ผลประกอบการที่เหลือที่คาดว่า งบน่าจะออกมาสวยครับ
ค่ะ ก็มีหลายตัวนะคะอย่างตัวหนึ่งในกลุ่มค้าปลีกที่เรายกตัวอย่างก็อย่างเช่นตัว
ครับ
Home Pro นะคะ
โฮมโปรนี่ขายอะไรบ้างครับเนี่ยครับโฮมโปร
เอ่อก็จะเป็นผู้นำในธุรกิจค้าปลีกแล้วก็บริการต่างๆนะคะ แบบครบวงจรเลยก็ว่าได้นะคะเอ่อการปรับปรุงที่อยู่อาศัยครบวงจรนะคะ
ครับ
ภายใต้ชื่อ Home Pro นะคะ ทุกคนพอจะคุ้นชื่ออยู่แล้วสาขามีมากมายนะคะ
อ่า
แล้วก็
ครับ
ขยายไปยังต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปคาดการณ์งบไตรมาสสี่ของโฮมโปรน่าจะออกมาเป็นยังไงครับเนี่ย
คือมองว่าค่อนข้างน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะของปีนะคะ
อืม
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยช่วงไตรมาสสี่จะเป็นช่วง
ครับ
high season นะคะ
อ่า
ของการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็จะมีเรื่องของ Home Pro Expo ด้วยโปรโมชั่นต่างๆที่เข็นออกมานะคะ
ครับ
ในช่วงปลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็น high season นะคะ
ครับ คาดว่ากำไรสักเท่าไหร่ครับโฮมโปร
กำไรเนี่ยในช่วงของไตรมาสสี่ก็คงจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะของการ
ครับ
growth นะคะ แต่ตัวเลขเนี่ยนักวิเคราะห์ยังไม่ได้สรุปออกมานะคะ แต่ว่ายังมองว่าน่าจะมีการ
ครับ
growth ที่ดีที่สุดของปี อย่าง เก้า เดือนแรกเนี่ยโตไปประมาณ
ครับ
สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกำไรนะคะ
อืมครับ
ถ้าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็น่าจะเห็นตัวเลขที่ดีที่สุดในรอบปีนะคะ ของไตรมาสที่สี่
ครับ เพราะฉะนั้นดอกจันตัวแรกไว้ที่ Home Pro นะครับ
ค่ะ
ที่คาดการณ์ว่างบไตรมาสสี่จะออกมาสวยนะครับ
ค่ะ
อ่า ถัดจาก Home Pro แล้วมีตัวไหนอีกครับ คุณธีรดาครับ
อาจจะมีตัวปูนกลางนะคะ
อ่า ตัวเอส
ตัว
ซี ซี ซี
อ่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรามองเรื่องของเทรนด์การใช้ตัววัสดุก่อสร้างเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะในส่วนของปูนนะคะ
ครับ
ตัวจากปูนใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้วนะคะ
อืม
มองมีความได้เปรียบในแง่ของเขาเป็นเพียวซีเมนต์
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการเติบโตของอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยตัวนี้เขาจะได้ค่อนข้างที่จะเต็ม
ครับ จะออกมาในธีมเดียวใกล้เคียงกับปูนใหญ่ไหมครับ สำหรับปูนกลางเนี่ยครับ
ค่อนข้างใกล้เคียงกันในแง่ของการเติบโตของธุรกิจอุตสาหกรรมซีเมนต์นะคะ แล้วก็
อืม
ธีมข้างหน้าด้วยว่าจะเติบโตมากขึ้นนะคะในช่วงของปีนี้ด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองเรื่องกิจกรรมการก่อสร้างที่ดีเนี่ยยังไงปูนก็ต้องมานะคะโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆมา
ครับ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรื่องของ
ครับ
dividend
อืม
อ่ากลุ่มตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่าย
ครับ
dividend ได้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ
สักเท่าไหร่ครับ
ยิวเนี่ยถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ
โอ้โห
อย่างคาดการณ์ปีที่แล้วเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะจ่ายน่าจะได้
มัน ครับ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ พอไหวอยู่นะคะ
ครับ คาดการณ์ว่าจะจ่ายปันผลได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคาดว่างบไตรมาสสี่จะออกมาสวยด้วยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
สำหรับตัวปูนกลางหรือ เอส ซี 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 ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ
ค่ะ
นะครับ เอาละครับ โฮมโปรก็คาดว่าน่าจะดี ปูนกลางก็คาดว่าน่าจะสวยนะครับ แล้วมีตัวไหนเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ คุณธีรดา
อ่าถ้าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกันอย่างเช่นตัวซิฟโก้นะคะ
อ่า ที่ทำเสาเข็มเจาะนะครับ
ใช่ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องกับธีมหลักของประเทศเลยพวกทำโครงการขนาดใหญ่นะคะ
อืม ครับ
ผู้รับเหมาต้องลุ้นว่าใครจะได้งานหรือไม่ได้งาน แต่ว่าก็ไม่ว่าใครจะได้งานทุกคนก็ต้องใช้งานฐานรากนะคะตัวนี้ก็น่าจะได้ด้วยนะคะในแง่ของตัวเสาเข็มนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ earning ไตรมาสที่สี่เนี่ยมองการเติบโตเนี่ยค่อนข้างสวยเลยประมาณสัก
ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เลยทีเดียว
โอ้โห คาดว่าผลประกอบการไตรมาสสี่ทับหกหนึ่งจะเติบโตนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ
ค่ะ
นะครับ งบน่าจะสวยมากสำหรับซิปโก้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่คือ สาม หุ้นที่คาดว่างบไตรมาสสี่จะออกมาสวยในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปนะครับ หนึ่ง คือ Home Pro สอง ปูนกลาง ปูนซีเมนต์นครหลวง และ สาม ก็คือซิปโก้เสาเข็มเจาะนะครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าหมดจากฤดูการประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่ทับหกหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะไปเล่นธีมปันผลกันต่อหรือเปล่าครับคุณธีรดา
ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบของงบปีนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้างบปีเนี่ยแปลว่าหุ้นที่จ่ายปันผลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจ่ายกันนะคะ
อ่า
จะเป็นความคาดหวังอีกอันหนึ่งที่คนมักจะเข้ามาเล่นกันนะคะในช่วงหลังจากประกาศงบเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า นะครับ หุ้นปันผลสวยๆเนี่ย คาดว่าจะมีใครกันบ้างครับเนี่ย
มีหลายตัวนะคะ อย่างในกลุ่มแบงค์เนี่ย
ครับ
อย่าง เค เค พี เนี่ยเราค่อนข้างชอบเลย เพราะว่า
อืม
จ่ายในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงด้วย แล้วราคาเนี่ยก็ไม่ได้ขยับไปไหนมากนะคะ ทำให้ยิวเนี่ยก็ยิ่งน่าสนใจ
ครับ
อยู่ราวๆ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ
เขาจ่ายปีละสองครั้งใช่ไหมครับ เคเคพี
ค่ะใช่ค่ะ จ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่จ่ายครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรก
อ่า ครับ ถ้าชอบหุ้นปันผลก็ดอกจัน เค เค พี ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจาก เค เค พี และมีใครอีกบ้างไหมครับ
ก็ถ้าใน property นะคะ ก็จะมีตัว Asian Property อะนะคะ
ตัว เอ พี Thailand
ใช่ เอ พี Thailand เนี่ยก็จ่ายในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลย คือถ้าแท็กย้อนหลังเนี่ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่เนื่องจากว่าช่วง
ครับ
property เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยโดนมรสุมไปเยอะ
ครับ
ราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยลงไปหนักทีเดียวอะนะคะ
อืม
ฟื้นมาบางส่วนแต่ก็ยังไม่ได้ฟื้นมาก
นะฮะ
เพราะฉะนั้นยิวตอนนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ เหยียบถึงหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลย
โอ้โห นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นปันผลดอกจันไว้ที่ เค เค พี และ เอ พี Thailand นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ คุณธีรดาครับ ทางฟิลลิปมองว่ากรอบการเคลื่อนไหววันนี้ แนวรับด้านล่าง หนึ่งหกสี่ห้า และ หนึ่งหกสี่ศูนย์
ค่ะ
ส่วนต้านด้านบนก็ประมาณสัก หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ
ค่ะ
เบาบางแต่หวือหวาตามสถิติของหุ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ครับเนี่ย
ช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากเราเทรดขึ้นมาเหนือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะคะ หลังการเมืองที่มีความชัดเจนกำหนดวันเลือกตั้งได้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดินหน้าเรื่อยๆนะคะ
อืม
เข้าสู่กรอบเป็นโรดแมพนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างหนุนเซนติเมนต์การลงทุนภายในเนี่ยได้ค่อนข้างดี แล้วก็น่าจับตาในเรื่องของต่างชาติเหมือนกันที่ทยอยกลับเข้ามาซื้อ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าเข้ามารอบนี้แน่ชัดแล้วอย่างมีนัยยะ
ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าเทียบกับที่ขายออกไปก็ค่อนข้างเยอะ การซื้อกลับในระยะสั้นก็มี แต่ว่า
ครับ
อยากจะให้เป็นคอมเมนต์นิดหน่อยเรื่องของแรงซื้อของต่างชาตินะคะ
อืม
ว่า
ครับ
ในรอบ สิบห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติ net sell เราทุกเดือนเลย
ครับ
เมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเป็นเดือนแรกเลยที่ต่างชาติมียอด net buy เข้ามาในรอบ สิบห้า เดือน
อ๋อ เดือนมกราเนี่ยตกลงต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิเหรอครับ
ใช่ แต่ก็ถ้าเทียบปริมาณถือว่าไม่เยอะ
อืม
เพราะว่าสุด net buy ไปประมาณสัก หกพัน กว่าล้านเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าตัวเลขมันก็เริ่มมีความขยับไปในทิศทางที่โอเคอย่างน้อยก็
อ่า
หยุดขายไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ครับ อาอาจจะกลับมาเป็นตัวช่วยก็ได้สำหรับแรงซื้อจากต่างชาตินะครับ
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์ของนักลงทุนที่เล่นอยู่ตอนนี้ถือว่าเก็งกำไรน่าจะได้อยู่นะคะสัดส่วน
ครับ ครับ
portion นะคะจากเดิมถ้าสมมติกังวลเยอะอาจจะลงแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะค่อยๆเพิ่มเป็นสัก
ครับ
ห้าสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะเพราะว่า
ครับ
ข้างในเราค่อนข้างโอเคขึ้นแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็ยังปวดเหมือนเดิม
ครับ ก่อนจะไปปิดท้ายที่หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย คุณวิยดาฝากคำถามมานะครับ
ค่ะ
คุณวิยดาฝากคำถามตัว The Steel จำกัดมหาชน
ค่ะ
และหุ้นของทีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าทีม
ค่ะ
G นะครับ
ค่ะ
แนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าปรับลงมาเยอะเลย
อืม
ทั้ง The Steel แล้วก็ทีม G ครับ
ค่ะทั้งสองตัวนะคะนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยไม่ได้เข้าไป cover นานแล้วนะสำหรับทีม G แล้วก็ตัว The Steel เนี่ยไม่ได้
ครับ
cover อยู่นะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตตอบในเชิงของ
ครับ
technical
อ่า
ละกันนะคะ
ครับ
ตัว The Steel นะคะเป็นแนวโน้มที่เป็นขาลงอยู่นะคะแต่ในระยะสั้นเนี่ยถือว่ากำลังยกโลขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีลุ้น
ครับ อืม
rebound ระยะสั้นได้นะคะรอบนี้เราก็ยังมองว่าขึ้นไปเนี่ยก็จะประมาณสักสองบาทยี่สิบเต็มที่ตอนนี้
ครับ ครับ มีโอกาสลุ้นขึ้นไปต้านแถวๆสองบาทยี่สิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แนวโน้มยังเป็นขาลงแต่มีเด้งได้ระหว่างทาง
ค่ะ
สำหรับตัว The Steel นะครับ คุณวิยดาครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับตัวของทีม G ล่ะครับ
ทีม G เนี่ยถือว่าราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้อาจจะมีย่อๆลงก่อนคือรอบนี้เนี่ยถ้าจะขึ้นไปต่อได้เนี่ยย่อลงมารอบนี้ต้องห้ามหลุดบาทเก้าสิบ
ถ้าไม่หลุดบาทเก้าสิบยังใช้ได้อยู่
อ่าใช่คือจริงๆแนวโน้มเนี่ยถือว่าอาจจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีการ rebound แต่ว่าถ้าไปไล่ตอนนี้ถือว่า rebound มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
รอลุ้นดีกว่าว่าถ้าไม่หลุดบาทเก้าสิบไปต่อแต่ถ้าหลุดบาทเก้าสิบเนี่ยก็อาจจะต้องขายออกไปก่อน
ครับ
นะคะรอบนี้ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยต้านแรกอยู่ที่สองบาทแปดตังค์ค่ะ
ถ้าขึ้นได้สองบาทแปดสตางค์จะเป็นต้านแรกนะครับ
ค่ะ
ถ้าให้ดีไม่ควรหลุดบาทเก้าสิบลงไปสำหรับทีม G นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับคุณวิยดาครับ เอาละครับ เราขยับมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย ขอไม่เกินสองเหมือนเดิมครับ
ค่ะตัวแรกเลยนะคะเรา recommend ตัว AAV
เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
หุ้นสายการบินก็มีตั้งหลายสาย แล้วทำไมจิ้มมาที่ตัวไทยแอร์เอเชียตัวนี้ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าไทยแอร์เอเชียเนี่ยเป็นสายการบิน low cost ที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะส่วนแบ่งการตลาดเขาเนี่ยสูงสุดนะคะ
อืม ครับ
จริงๆเขามีระดับที่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่หลายแง่ส่วนแบ่งการตลาดก็เป็นเบอร์หนึ่งจำนวนฝูงบินก็เป็นเบอร์หนึ่งนะคะเส้นทางการบินด้วยนะคะแล้วก็ยังอยู่ในกลุ่มแอร์เอเชียด้วยนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มสายการบินที่เป็น
อืม ครับ อืม ครับ
low cost เนี่ยเบอร์หนึ่งของเอเชียด้วยเพราะฉะนั้นก็เราก็มองว่าเอ้ยถ้าเลือกก็เลือกตัวนี้ซึ่งที่เลือกตัวนี้เข้ามาในช่วงนี้ต้องบอกว่ามองธีมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเรื่องของตรุษจีนด้วยนะคะในซีซั่นนี้แล้วก็ตัวมาตรการภาครัฐ
อืม ครับ
ที่เข้ามาช่วยหนุนด้วยนะคะ เพราะว่า
ครับ
ก็จะเห็นว่ารัฐบาลเราก็ตระหนักถึงภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
มาตรการยกเว้นค่าวีซ่านะคะ ที่ประหยัดขยายเวลาออกไปนะคะ
ครับ
เป็น สามสิบ เมษายน แล้วก็ยังมีไทย e-visa ด้วยนะคะจะเริ่มในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
อืม
ที่ปักกิ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยหนุนเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวให้ฟื้นตัวขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามองในธุรกิจท่องเที่ยวเองแล้วเนี่ยหุ้นในหลาย sector ที่เกี่ยวพันเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมากันค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้ถือว่า
ครับ
laggard ในในสายการบินนะคะ
อ่า
อย่าง
ครับ
สนามบินก็มาแล้วนะคะ โรงแรมก็ขึ้นไปกันเยอะแล้วพอสมควรนะคะ
ครับ
laggard อยู่นะคะสำหรับสายการบิน
ครับ recommend ซื้อ AAV Asia Aviation จำกัดมหาชนหรือว่าไทยแอร์เอเชียนะครับ
ค่ะ
แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบแปด ค่ะ
สี่บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์เป็นราคาเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะซื้อซื้อแถวไหนครับ
ให้ตั้งแนวรับนะคะ สี่บาทสามสิบ ค่ะ
รับแถวแถว สี่บาทสามสิบ สำหรับ AAV นะครับ แล้วถ้าเกิดผิดทางล่ะครับ
ให้คัดลอสออกไปก่อนนะคะ ก็ประมาณแถวแถว สี่บาทยี่สิบ นะคะ
ถ้า AAV หลุด สี่บาทยี่สิบ ขายคัดออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก AAV นะครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ เป็นตัว RS นะคะ
RS จำกัดมหาชนตกลง RS เนี่ยเขาเป็นค้าปลีกหรือเขายังเป็นสื่ออยู่ครับ
จริงๆ ตอนนี้ยังเป็นสื่อนะคะ แต่ว่ามี
ครับ
plan ที่จะย้ายกลุ่มไปอยู่ค้าปลีกนะคะ
อืม
น่าจะประมาณต้น คิว สอง เนี่ย น่าจะย้ายกลุ่มนะคะ
แล้ว RS เด่นตรงไหนในมุมมองจากทางฟิลลิปครับ
อ่า ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เรา recommend มาในธีมของ earning นะคะ
อืม
ในไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะมีกำไรนะคะ เติบโตประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็
ครับ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ
ครับ
กำลังหลักหรือว่าแรงหนุนของเขาเนี่ยยังมาจากตัวธุรกิจที่เป็น เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี ก็เป็นพวก multiple platform commerce นะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยน่ายังโตได้ดีอยู่นะคะ ส่วนธุรกิจสื่อเนี่ยก็อาจจะยังมีภาวะการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะคะก็
ครับ
อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ
นะครับ แล้วอะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญของ RS เพิ่มเติมครับ
ไฮไลท์ของ RS เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตที่มีความต่อเนื่องของตัว เอ็ม พี ซี อะนะคะ
อืม
ว่าปีที่แล้วเนี่ยผลักดันตัวกำไรได้ค่อนข้างดีด้วยตัวกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ปี
ครับ
หกสอง เนี่ยก็ยังคงเป็น เอ็ม พี ซี ที่จะเป็นตัวสร้างความเติบโตได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะในปีนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีการขยายตัว เอส เค ยู เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของการเน้นธุรกิจ outbound ด้วยนะคะให้มีการซื้อซ้ำนะคะน่าจะมุ่งไปในทางธุรกิจ
ครับ
เอ็ม พี ซี มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะย้ายกลุ่มไปสู่กลุ่ม
ครับ
commerce นะคะ
อ่า เตรียมจะย้ายกลุ่มไปกลุ่มค้าปลีกในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับ และคอมเมนต์ซื้อ RS จำกัดมหาชน แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วถ้าจะเก็บเก็บแถวไหนครับ
สิบห้าบาทหกสิบค่ะ
สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ แล้วถ้าผิดทางล่ะครับ
ก็สิบห้าบาทยี่สิบเป็นแนวคัดนะคะ
อ่า ถ้าหลุด สิบห้าบาทยี่สิบ ขายคัดก่อนนะครับ นี่คือ สองหุ้นเด่นจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย โดยคุณธีรดาชาญยิ่งยง หนึ่ง AAV ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม สี่บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์และ RS ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ ยี่สิบ บาทนะครับมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณธีรดาครับ
ค่ะสำหรับฟิลลิปเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราแนะนำให้เข้ามา subscribe ตัว ไลน์ แอดกับตัว Facebook Fanpage ของเรานะคะใช้คำว่า
ครับ
Phillip Research นะคะก็นักลงทุนเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณธีรดาครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณธีรดาชาญยิ่งยงผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยนะครับมาให้แนวโน้มมาให้กลยุทธ์และฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราอย่าลืมไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสจำกัดขอแนะนำช่องทางการลงทุนใหม่สำหรับท่านที่สนใจทำธุรกรรมทางด้านการลงทุนในกองทุนรวมด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน Streaming for Fun เพื่อความสะดวกในการลงทุนนะครับ โดยท่านสามารถเข้าถึงกองทุนรวมได้ทุกที่ทุกเวลาทำรายการซื้อขายกองทุนเช็คสถานะคำสั่งซื้อขายกองทุนรวมตั้งคำสั่งซื้อกองทุนอย่างสม่ำเสมอแบบ ดี ซี เอ ได้ทั้งรายสัปดาห์รายเดือนติดตามพอร์ตการลงทุนของท่านรวมทั้งดูข้อมูลของกองทุนรวมเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Streaming for Fun ท่านสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ทั้งระบบ Android และ iOS แล้วในวันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกองทุนรวมกับบลจ.ทาลิสขอให้ทำการเปิดบัญชีก่อนเข้าใช้บริการแอปพลิเคชัน Streaming for Fun สอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 กด ห้า หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ แอล ไอ เอส เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน